โอเคค่ะ มาแล้วป.4/4 นะคะ เราเจอกันในคาบที่ 3 นะ คาบที่ 3เริ่มเรียนในเวลา 10:30 ถึง 11:30 ใช่ไหมคะ แต่ครูต้องขออภัยครูก็กำลังเตรียมการสอนอยู่คุณครูวิวก็เลยเข้ามาช้า ขณะนี้เป็นเวลา 10:50 นาทีนะคะ สวัสดีนักเรียน 900,000 คนที่เข้ามาดูครูตอนนี้นะ ประทับใจมากๆ เข้ามาดูเยอะมาก นักเรียนคะเข้ามาดูครูวิวก่อนนะ ใครที่ไม่เข้ามาไม่ทันไลฟ์ครูวิวเดี๋ยว เด็กๆเข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังเช่นเคยที่คุณครูวิวทำไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนป.4/4 ที่มาไม่ทัน Google Meet ครูวิวนะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้รายงานตัวมา ใครที่ไม่เข้าเช็คชื่อไม่ทันในระบบ Google Meet นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้รายงานตัวมาเลยจ้ะ สวัสดีครับภูภู สวัสดีครับปีใหม่ สองวิชาแรกนักเรียนเข้ามาเรียนทันไหมคะ สองวิชาแรกที่เรียนผ่านไปเด็กๆเข้ามาเรียนทันคุณครูเขาไม่เอ่ย ทันนะ สำหรับวันนี้รายวิชาสังคมคาบ 3 ก่อนที่จะพักเที่ยงแล้วไปเริ่มเรียนอีกครั้งหนึ่งคือตอนบ่ายโมงตรงเนาะไปเริ่มเรียนวิชาที่ 4 ในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูวิวจะสอนไม่นานเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ไปพักและทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเด็กๆไม่ทัน แล้วก็พักยาวๆไปจนถึงบ่ายโมงตรงแล้วเข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าไปไหนนะ เรียนให้จบนะ เดี๋ยวทำงานไม่ทันนะคะ สำหรับรายวิชาสังคมของคุณครูวิวในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนขึ้นบทที่ 3 เลยนะคะ ขึ้นบทที่ 3 หน้าที่ 26 ค่ะ ใครที่พร้อมแล้วกดสติกเกอร์หัวใจมารัวๆ จัดมา วัยรุ่นพร้อมไหมวัยรุ่นพร้อมไหม ขอดูสติกเกอร์รูปหัวใจรัวๆหน่อยจ้า ยูฮูเก่งมากๆ น่ารักมากเลย เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในระหว่างที่ ทำการเรียนการสอนออนไลน์ ให้เด็กๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการเรียนเนาะ คุณครูขอขึ้นเรื่องที่ 3 พร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วให้ตั้งใจฟังนะ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ให้ด้วย เอาตอนที่ครูวิวสวยๆเด้อ เอาตอนที่ครูวิวสวยๆเด้อ ใครแคปสวยมีคะแนนทิปให้เด้อ 10 คะแนน เรื่องที่3หน้าที่26จ้า เรื่องที่3หน้าที่26เชื่อมั่นในการทำความดีนะคะในหน้า26ให้นักเรียนดูรูปภาพหลังจากนั้นให้ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่อง ภาพไหนที่นักเรียนเห็นว่าเป็นภาพที่ทำความดี เป็นภาพของการทำความดีใส่เครื่องหมายถูกลงในหน้าวงกลมยิ้มสีเหลืองๆ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในหน้าวงกลมยิ้มสีเหลืองๆครูใบ้ให้ มีอยู่3ภาพเป็นการทำความดีมีอยู่3ภาพใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยจ้า ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะ ภาพที่เป็นการทำความดีบอกหมายเลขวิวมาค่ะมีหมายเลขไหนบ้างที่เป็นภาพทำความดี มีหมายเลข136เยี่ยมมากค่ะน้องเฟย่าขอบคุณน้องไทยนะคะขอบคุณน้องไทยนะ อุตส่าห์ส่งคำตอบมาให้เพื่อนๆน้องเฟย่าเก่งมากน่ารักมากเลยค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูหน้าที่27กันนะคะ หน้าที่27การทำความดี เด็กๆทุกคนคะการทำความดีคือการแสดงออกด้วยการคิดดีพูดดีและปฏิบัติตัวดีนะคะ เราจะต้องทำความดีได้ทุกเมื่อทุกเวลาเราต้องทำความดีได้ทุกเมื่อทุกเวลาและปฏิบัติตัวตามความเหมาะสม การทำความดีของเราเมื่อเราอยู่ในครอบครัว เราจะต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดีอย่างไรบ้าง ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ใช่ไหมลูก ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัยมีความเมตตากรุณาต่อคนในบ้านในครอบครัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ การปฏิบัติตัวเป็นคนดีเมื่ออยู่ในโรงเรียน นะคะเมื่ออยู่ในโรงเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะเชื่อฟังคำสอนของครูอาจารย์นะรักใคร่สามัคคีกันและช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะขอบคุณน้องเฟย่านะคะที่ตอบคำถามให้เพื่อนๆได้รู้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งการปฏิบัติตัวเป็นคนดีในชุมชนของเราทำอย่างไรบ้าง 1. ปฏิบัติตามกฎของชุมชน 2. มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น 3. ค่ะช่วยเหลืองานในชุมชนและ 4. มีความรักความสามัคคีกันนะทีนี้ ไปหน้า28 ไปที่หน้า 28 เป็นแบบฝึกหัด เขียนการกระทำความดีของนักเรียนที่ทำในครอบครัว ในโรงเรียน ในชุมชน อย่างละ 2 ตัวอย่าง เริ่มจากการปฏิบัติตัวเป็นคนดีในครอบครัวก่อน ในครอบครัวเราช่วย เขียนว่าอะไรบ้าง ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านได้ไหม ข้อที่ 1 ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แบบนี้ก็ได้ ข้อที่ 2 ช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไหมคะ ได้นะ อันนี้คือการทำความดีในครอบครัว 1 ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน 2 ช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่าย แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป การปฏิบัติตนเป็นคนดีทำความดีเมื่อขณะอยู่ในโรงเรียน เมื่อขณะอยู่ในโรงเรียน 1 เชื่อฟังคำสั่งสอนครู ครูบาอาจารย์ หรือ 2 ช่วยเหลืองานคุณครู ช่วยคุณครูถือของแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องเรียนก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะ แล้วการทำความดีเมื่ออยู่ในชุมชนล่ะ เมื่ออยู่ในชุมชนเราจะปฏิบัติตัวยังไง 1 มีจิตอาสา มีจิตอาสา ช่วยเก็บขยะในชุมชน แล้วก็อะไรอีกอะลูก มีจิตอาสา กวาดทำความสะอาด ภายในวัด อย่างนี้ก็ได้วัดในชุมชนนะคะ แล้วก็ ช่วยเหลืองานในชุมชนเท่าที่ทำได้ก็ได้นะคะลูก ทีนี้ เรามาดูข้อที่2 เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูข้อที่2นะ ยกตัวอย่างการทำความดีจากข่าวที่นักเรียนประทับใจมา1ตัวอย่างนะคะ พร้อมคำตอบ ข้อที่1ค่ะ การทำความดีที่ฉันประทับใจ นักเรียนมีความดีอะไรที่ตนเองเคยทำแล้ว แล้วประทับใจที่สุดในชีวิต เขียนลงมา ตัวอย่างค่ะ การทำความดีที่ฉันประทับใจคือ การที่เห็นชาวบ้านหลายคนช่วยเหลือลูกสุนัขที่ตกลงไปในหลุมให้ขึ้นมาข้างบนได้ อันนี้คือ การทำความดีที่ประทับใจนะคะ 2 เหตุผลที่ฉันประทับใจมากเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเมตตาของมนุษย์ ที่มีต่อสัตว์โลกนะคะ 3. นักเรียนสามารถนำตัวอย่างการทำความดีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ดังนี้ค่ะ เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ตามความเหมาะสมอย่างเช่น ช่วยแม่ ขายของในร้าน ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือ แบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องเขียนลงไปในข้อที่2ให้นักเรียนเขียนความประทับใจในการทำความดีของตนเองลงไป โดยที่นักเรียน ไม่ต้องลอกเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นความดีที่ประทับใจของใครของมัน นะคะ เป็นความดีเป็นความดีของนักเรียนของใครของมัน นักเรียนไม่ต้องลอกกันนะคะ อันนี้ไม่ผิดนะ เขียนมาเลย เขียนอธิบายบรรยายมานะคะ ส่วนในหน้าที่ 29 หน้าที่ 29 ค่ะ เป็นแบบอย่างการทำความดี อันนี้จะยกตัวอย่าง ของคนที่ทำความดี เป็นตัวอย่าง เป็นบุคคลตัวอย่างในการทำความดี อันนี้คือบุคคลตัวอย่างในการทำความดีมีใครบ้าง บุคคลแรก คือพระอุรุเวลกัสสปะ พระอุรุเวกัสสปะนะคะ เป็นบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่ง นะคะ ที่เราจะยึดถือและปฏิบัติตามท่านได้ ถือว่าเป็นการทำความดี เรื่องของพระอุรุเวกัสสปะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ผู้ที่มีความถือดีย่อมเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ยาก ผู้ที่มีความอดทนและพยายามย่อมทำกิจกรรมต่างๆได้สำเร็จ ลองไปอ่านมานะ ลองอ่านเรื่องนี้มานะ แต่ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ผู้ที่มีความถือดีย่อมเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ยาก คือผู้ที่อวดเก่งอะลูก คนที่อวดเก่ง คนที่อวดดี อวดเก่ง จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ยาก แต่ถ้าผู้ที่มีความอดทนและมีความพยายาม จะเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆได้สำเร็จนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือกุทิทูซกชาดก นะคะ กุทิทูซกชาดก คือเรื่องเนี้ย ข้อคิดในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องและได้รับการตักเตือนแล้วโกรธแค้นแสดงว่าเป็นคนพาล พอตัวเองทำสิ่งที่ไม่ถูก พอมีคนมาตักเตือน กลับไปโกรธเขาว่าเขาว่าตัวเอง ถือว่าคนนั้นคือคนที่พาลเป็นคนพาล สมมุติว่ามีนักเรียนคนหนึ่งทำผิด แล้วครูไปว่ากล่าวตักเตือน นักเรียนคนนี้กลับมาโกรธครูว่าครูไปว่ากล่าวตักเตือนตัวเอง แปลว่าเด็กคนนั้นคือคนพาลนะคะ ไม่มีใครอยากคบหาด้วย และถ้าเราไปคบคนพาลก็จะส่งผลเสียให้เรากลายเป็นคนพาลไปด้วย นะ อีกเรื่องหนึ่ง มหาอุกกุศชาดกนะคะ เป็นเรื่องที่สอน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีมิตรไมตรีกับคนดี จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้อ่านศึกษาหน้าที่ 29 ให้นักเรียนไปศึกษาแล้วก็อ่านให้เข้าใจนะคะหน้า 29 แล้วจะได้รู้ว่าแบบอย่างที่ดีเราควรทำอย่างไรนะ ส่วนหน้าที่ 30 เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเลือกปฏิบัติตนตามข้อคิดจากการศึกษาประวัติ สาวกและชาดกมาคนละหนึ่งเรื่องแล้วเขียนบันทึกลงไปนะคะ ใครที่ไม่ทันเดี๋ยวถ่ายตัวอย่างให้ดูนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน วันนี้จะให้นักเรียนทำแค่แบบฝึกหัดหน้า 28 กับหน้า 30 ก่อน เดี๋ยวคาบต่อไปเราค่อยมาขึ้นหน้าที่ 31 นะคะ ศาสนิกชนตัวอย่างนะ โอเค ใครที่ไม่ทัน เดี๋ยวถ่ายตัวอย่างแบบฝึกหัดให้ แล้วชมคลิปครูย้อนหลังได้นะคะ ให้นักเรียนพักผ่อนทำแบบฝึกหัด 3 วิชาที่ผ่านมา ให้เสร็จแล้วมารอเรียนอีกคาบตอนบ่ายโมง โอเคนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ